สวัสดีชาว Flip Poker ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการรีวิว hand pot limit Omaha วันนี้เราจะมารีวิว hand PLO 4ใบนะครับ เป็น blind 50/50 ยูโร action หมอบหมดมาถึงฝั่งของ cut off เลือกที่จะ open raise ไปที่ 200 ชิป button ก็เลือกที่จะ call ตามมาด้วย 200 ชิป โดยไพ่ A982 action มาถึงฝั่งของ Big Blind ถือ King 7 6 6 เขาเลือกที่จะ call ตามมาด้วย 200 ชิป เพื่อเป็นการ protect blind ตอนนี้ action เป็น 3 คนไปที่ flop flop เปิดมา 599 ตอนนี้ฝั่งของ button ติดทิป 9 เป็นที่เรียบร้อย ส่วนคนอื่นยังไม่ติดอะไร ไพ่ที่รองจากฝั่งของ button ก็เป็นฝั่งของ Big Blind ตอนนี้เขามีเป็น gutshot flush draw เขาเลือก action bet ใส่ก่อนเลยไปที่ 350 ชิป โดยเขาคิดว่าฝั่งของ cut off กับ button คงจะไม่มี 9 บนมือ cut off ไม่ติดอะไรก็ยอมหมอบไปง่ายๆ ส่วนฝั่งของ button ตอนนี้ติดทิป 9 ก็ call ตามไปนิ่มๆก่อน 1 ที turn เปิดมาเป็น 2ทำให้ตอนนี้ไพ่ของฝั่ง button พัฒนาขึ้นไปเป็น full house 92 เป็นที่เรียบร้อย ส่วนไพ่ของฝั่ง big blind ก็ยังไม่ติดอะไร แต่เขาก็ไม่ลดความ aggressive ของตัวเอง เลือกที่จะยิงต่อเนื่องไปเลยที่ 1,200 ชิป action กลับมาถึงฝั่งของ button ตอนนี้ไพ่เขาติด full house แล้ว โอกาสที่ฝั่งของ big blind จะมีไพ่ 9 กับ 5 บนมือที่เขาแพ้อยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้ยาก โดยราคานี้เขาเลยตัดสินใจ call ตามไปก่อน 1,200 ชิป ริเวอร์เปิดมาเป็น 6ทำให้ตอนนี้ไพ่ของฝั่ง big blind ติดเป็น full house 6และ 6 เปิดมาที่ริเวอร์แบบนี้บอกเลยว่าฝั่งของ big blind ยังไงก็เจ็บตัวแน่นอน เขาก็คงจะคิดว่า 6 ใบนี้กูสลับเขาแล้วทำให้เขาชนะ pot นี้ได้ แต่เขายังไม่รู้ว่าตอนนี้ไพ่ของฝั่ง button มีไพ่ full house ที่ใหญ่กว่าเขาก็คือ full house 9พอติด full house ที่ริเวอร์เขาก็ไม่ลดความ aggressive ของตัวเอง คงจะคิดว่าตอนนี้ไพ่ของเขากูดเขาเลือกที่จะยิงต่อไปที่ 1,400 ชิป ฝั่งของ button ตอนนี้เขาก็แพ้ 2 hand ก็คือ 95 กับ 96 แต่เขาก็ใช้เวลาคิดไม่นานเลือกที่จะ call ตามไป 1,400 ชิป ก็ถือว่าเป็นการ call ที่กูดและทำให้เขาชนะ pot นี้ไปได้สำหรับใครที่ชอบการรีวิว hand PLO แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันได้ในเพจ Flip Poker Thailand นะครับ รับรองว่ามี hand เด็ดๆมาให้เพื่อนๆดูกันทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้ในเพจเลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ